ในเรื่องข้อธรรมทั้งหลาย พระเจ้าแสดงไว้ว่า ส่วนที่ควรพิจารณาเนืองๆ คือทุกวันทุกวันหรือบ่อยๆคือว่า เรามีความแก่ธรรมดา เรามีความเจ็บไข้ธรรมดา เรามีความตายธรรมดา เราต้องพัดได้ใจของรัก สิ่งทุกคนชอบใจเป็นธรรมดา เรามีกรรมของตนรับผลกรรม ทั้งห้าอย่างนี้ เรียกว่าขึ้นอยู่เกิดมาแล้ว ที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มี แล้วก็พลัดพรากจากกันไป สำคัญที่กฎแห่งกรรม ว่า ถึงจะแก่ก็ตาม แต่อย่าแก่เปรี้ยวให้แก่หวาน แก่เปรี้ยวคือขี้โกรธ ขี้โลภขี้หลงขี้โกหกขี้เมา ขี้ขี้เขิน แก่หวานนั่นคือว่า เป็นคน เมตตาปราณีเพื่อแผ่สันโดษในครอบครัว มีสัจจะมีสติปัญญาเป็นต้น หรือว่า เจ็บไข้ธรรมดา เรื่องของการไม่ป่วยธรรมดา เพราะมีร่างกายแล้ว มันก็เป็นร่างของโรค จะเป็นบ่อยน้อยบ่อยหนัก ก็ต้องมี ทุกคนที่มาถึงวันนี้ ที่ไม่ป่วยเลยไม่มีหรอก ที่ว่าจะรักษาได้ก็ยังฟื้นตัวขึ้นมา สำคัญคือป่วยกายแล้วเราอย่าป่วยใจซ้ำ เห็นว่า ขึ้นที่ว่า เรื่องของสรรพสังขารแล้ว ร่างกายก็มีการทรุดโทรมเจ็บปวดเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เราทำใจได้ มันก็ปล่อยนะ กายใจไม่ปล่อย ก็ไม่ทุกข์มากเกินไป ทุกข์แต่ร่างกาย รักษาได้ก็ดี ถ้าทำได้แล้วบุญของเรา มีความตายธรรมดา พ่อเราก็มีปู่ย่าตายายด้วยกันทุกคน แต่พี่น้อง ทั้ง ที่เป็นคนรู้จัก รุ่นก่อนรุ่นกลางรุ่นหลัง ไม่ใช่จะมีเฉพาะคนแก่ อย่างเดียว คนรุ่นเราก็มีขับคนเก่าไปแล้ว แม้คนรุ่นเด็กก็เล็กแต่แล้วก็มี แสดงว่า คนเรานั้นตายทุกการเวลา แล้วแต่ว่าเจอโรคหนักโรคเมา แต่ไหนตายแล้ว ต้องมีบุญให้พอ เพราะอะไร พระเจ้าแสดงมันมันตายแต่เนื้อหนัง ไอ้ตัวจิตไม่ตายหรอก ดังนั้นเรากลัวตายมันก็เลยตายทั้งกายทั้งใจเขาแย่งมา แต่เราทำบุญไว้แต่วันแล้ว ถึงกายกลับบ้านเก่าเสบียงบุญระยะแล้ว ท่านบอกว่าจะมีความสุขยิ่งกับโลกนี้ โลกนี้ต้องกินต้องถ่าย ต้องแต่งตัวต้อง มีงานงานอะไรหลายอย่าง แต่พวกมีบุญแล้วไปกินบุญเก่า ที่เป็น อาหารทิพย์วิมานทิพย์ต่างๆนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าแสดงแล้ว เราได้กลายชีวิตยิ่งคนที่ไม่ทำบุญ เพราะทุกคนไม่เร็วช้า จากโลกนี้ไป ถ้าไประวังซะด้วย ไม่มีใครติดตามไปแต่มีบุญเป็นเพื่อนสอง บุญที่เราทำนี่แหละเป็นเพื่อนเรา เป็นมิตรแท้ของเราติดตามไปช่วยถึงโลกหน้าได้ แล้วเราไป พัดพลาดจากกันไปก็เรียกว่า จากทางกายใจไม่จาก ยังมีความหวังดีซึ่งกันและกันอยู่เพราะอะไร เมื่อคนเราเคยช่วยกันแล้ว ก็มีความคุ้นเคยกัน หวังดีกัน ถึงจะได้ สังสรรค์กันบ้างน้อยก็ตาม แต่ทุกครั้งที่ ทำบุญในพระนี้ เรามีการอธิษฐาน เขียนระบายอ่านบ้างพูดให้ฟังบ้าง แล้วก็แผ่กุศลให้แผ่เมตตาให้ สวดมนต์ให้ฟัง เพราะมีความผูกพัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยอมให้อาหารกายพระให้อาหารใจ ก็ถือว่า ถึงจะจากกันทางกายใจไม่จากก็ยังดี ลงท้ายก็เรียกว่า ไม่ว่ายังไง จะเป็นคนใหญ่คนโตคนปานกลางคนเล็ก รู้มีกรรมของตน เป็นคนใหญ่คนโตทำไม่ดีมันก็รับกรรมไม่ดีเหมือนกัน เป็นเด็กเป็นเล็กทำดีก็ได้กรรมดีของตนกัน มันเป็นเรื่องของใครของมันนะ เราโชคดีว่า แต่ละวันได้ทำบุญมากกับบาป บาปเราก็ไม่ตั้งใจทำ อาจจะไม่เหลือมากนะแต่ว่า ให้ทานรักษาศีลภาวนาเสมอเสมอแล้วล่ะ วันคืนต้องบางอะไร เราได้วันชีวิตทุกวันก็เป็นที่คุ้มกัน ยะถาวาริวังอาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปเต อิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะตมิจโต สัพเพโบเรนโตสังกัปปัง ยันโตปนรโตยะถามณิโชติรโตยะถา วิวัฒนโต รามโล ยาโน มาเนวะนานาโย โตเมเรหะโว หาวิวัฒเน นิยามโน ยายโน นารโรธรรมาวนัน อายุวันโน สุขัง มา โพจังโกนนิสังกโร อา เอ เรยัมเยนะ โพจังกะ ระ ราวาโน โพจังกะ ระเรเรระวะระ รามวันนันเด อามิน เนวะ เก เรนะ รามนะ โรนิเรโร เอกาตามิญญา เว ราเน วิเน วัฏังเก โร โร เดงรัง เอ โร เอ โย รามโม รามา ธรรมะโว รารา วัน นะ โร มิเนโร อาเนนาเน เนนานา เนวะมานาโร โร มิเนโร โรกับบันดายเนโน รามานา โร บันดา เนโร พะโนราเม เอ เมเนวานุ สัมมา นันโน เร เร นะ อานันเร สาเมมุต ปัญญา รักขังวันนา โหโตระบังนุ
สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โส
ตอน
ติโหตุนิรันตรัง
โอ
โห ตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสติโหตุนิรันตรัง โห ตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โส ติโหตุนิรันตรัง
พุทโธ ธัมโม สังโฆ
ปิดนะ